สำหรับใครที่อยากสั่งสมองให้รวยฟังคลิปนี้ให้จบครับ องค์ประกอบของความสำเร็จนั้นมีอยู่มากมายครับ ทั้งนิสัย ทั้งวิธีคิด ทั้งการดูแลสุขภาพครับ และนี่ก็คือวิธีการสั่งสมองให้รวยครับ ข้อที่หนึ่ง การฝึกฝนจิตใจ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยครับว่า การที่ตัวเราฝึกฝนจิตใจจะทำให้ตัวเราประสบความสำเร็จเพิ่มมากยิ่งขึ้น ต่อให้วันนี้เราเจอปัญหาและอุปสรรคมากมายขนาดไหน เราก็สามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ครับ ถ้าวันนี้เรามีจิตใจที่แข็งแกร่งมากพอ ซึ่งแน่นอนครับ การที่ตัวเราเจอวิกฤต เช่น วิกฤตโควิดที่ผ่านมาครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าท้อแท้และหมดกำลังใจ หรือหลายๆคนกำลังรู้สึกว่าฉันกำลังหมดตัว แต่แน่นอนครับ ถ้าวันนี้เรามีจิตใจที่แข็งแกร่ง เรามักจะมองหาเหตุการณ์ และเราก็สามารถกู้เหตุการณ์นั้นมาได้ หลายๆคนครับ ยอดขายเติบโตในช่วงวิกฤต หลายๆคนมีธุรกิจใหม่จากช่วงวิกฤต หลายๆคนประสบความสำเร็จในช่วงวิกฤตครับ อย่าลืมนะครับ ในทุกๆวิกฤตหรือทุกๆเหตุการณ์ที่เรากำลังเจอ มักจะมีโอกาสดีๆอยู่เสมอ เราลองมองหาโอกาสนั้น สอง การฝึกสติ การที่ตัวเราจะมีจิตใจที่แข็งแกร่งได้ เราจะต้องฝึกฝนสติของเราครับ เช่นการทำสมาธิ ทำไมการฝึกสติถึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แน่นอนครับ ถ้าวันนี้เราไม่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัว เราจะไม่รู้เลยครับว่าในแต่ละวันเราใช้ชีวิตแบบไหนบ้าง และเรื่องไหนที่เราควรจะต้องทำ หลายๆคนในที่นี้ครับ รู้สึกว่าในแต่ละวันทำไมชีวิตมันวุ่นวาย ทำไมฉันไม่สามารถกำหนดชีวิตของตัวเองได้ เพราะนั่นแหละครับ ตัวเราไม่เคยฝึกสติ เท่านี้เราสามารถฝึกสติได้ เรารู้ตัวเองในทุกๆขณะที่ตัวเรากำลังใช้ชีวิต นั่นแหละครับ วันนี้คุณกำลังควบคุมชีวิตของตัวคุณ ต่อให้มีปัญหาขนาดไหน เราก็สามารถจัดการปัญหานั้นได้ สาม การออกกำลังกาย การที่ตัวเราจะมีเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น การพัฒนาจิตใจก็เป็นส่วนหนึ่งครับ การพัฒนาร่างกายก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้ตัวเราประสบความสำเร็จได้ ร่างกายของตัวเราเนี่ยนะครับ มีมูลค่าที่ไม่สามารถประเมินได้ เพราะตัวเรามีมูลค่าที่สูงครับ และการออกกำลังกายยังช่วยให้สมองของเราสามารถผลิตสารเคมีที่ทำให้ตัวเรารู้สึกดีได้ เช่นสารเอนโดรฟินครับ ที่จะทำให้เรารู้สึกมีความสุข และยังช่วยพัฒนาร่างกายของตัวเราและจิตใจให้แข็งแกร่งด้วย สี่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แน่นอนครับ การที่ตัวเราจะอัปเกรดตัวเองให้เป็นคนที่เก่ง และประสบความสำเร็จ การเพิ่มเติมความรู้ เช่น การขาย การสร้างทีม หรือแม้กระทั่งการเรียนภาษาใหม่ๆ การอ่านหนังสือ หรือแม้แต่กระทั่งการเล่นดนตรีครับ การที่เราเรียนรู้หรือทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่มันท้าทายสมอง มันจะช่วยให้ตัวเราพัฒนาทักษะ และเป็นคนที่เก่ง ช่วยพัฒนาความคิด ให้ตัวเรามีความคิดที่ดีขึ้น มีความคิดที่สร้างสรรค์ ก็จะช่วยให้ตัวเรามีไอเดียไปประยุกต์ในการทำธุรกิจหรือในการใช้ชีวิต ห้า การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน หลายๆคนมักจะพลาดในสิ่งนี้ครับ เราอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะเป็นนู่น อยากจะเป็นนี่ แต่ตัวเราไม่เคยตั้งเป้าหมายเลยครับว่าทำไมเราถึงอยากจะเป็น หลายๆคนครับที่ตั้งเป้าหมายไม่ชัดเจน เวลาเขาเจออุปสรรค หรือเจอปัญหาเขามักจะล้มเลิกและท้อแท้ไปในที่สุดครับ แต่การที่ตัวเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะรู้ได้เลยครับว่าเราจะไปจุดไหน และเราจะต้องเดินทางไปอย่างไรบ้าง และในระหว่างทางครับ การที่ตัวเราเดินทางไปตามเป้าหมายของเรา เราย่อมเจอปัญหาและอุปสรรคอย่างแน่นอน แต่ในระหว่างทางนั้นเราได้เรียนรู้ได้บทเรียนอะไรบ้างครับ การที่ตัวเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เท่ากับว่าวันนี้เราจะไม่ล้มเลิกแล้วครับ ต่อให้วันนี้เราจะออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็สามารถกลับมาอยู่ในเส้นทางของตัวเราได้ เพราะการที่ตัวเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนี่แหละครับ มันจะทำให้ตัวเรามีพลัง และทำให้ตัวเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า ห้า การสร้างนิสัยที่ดี การที่ตัวเราทำอะไรในแต่ละวัน เขาเรียกว่านิสัยครับ ตั้งแต่การตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมา เราแปรงฟัน นี่ก็คือนิสัยครับ เราจะประสบความสำเร็จ หรือตัวเราจะไม่ประสบความสำเร็จ ก็ขึ้นอยู่กับนิสัยในแต่ละวันของเรา และการกระทำสิ่งเล็กๆของเราครับ เช่นวันนี้เราอยากจะประสบความสำเร็จ แต่เราไม่เคยอ่านหนังสือ เราไม่เคยฟังพอดแคสต์ เราไม่เคยหาความรู้เพิ่มเติมเลยครับ นี่ก็คือนิสัยที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่เท่านี้เราอยากจะประสบความสำเร็จ เรารู้แล้วครับว่าเรามีเป้าหมายอะไร เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราสามารถจัดระเบียบทางความคิดของเราได้ การดูแลสุขภาพ การอ่านหนังสือ การสร้างนิสัยที่ดีๆเหล่านี้แหละครับ มันจะช่วยให้ตัวเราพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น และสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ สำหรับการสร้างนิสัย ตัวเราไม่ต้องรอ perfect ก่อนครับ เราถึงจะสามารถมีนิสัยนั้นได้ เพียงแค่ตัวเราพัฒนานิสัยนั้น นิสัยที่ตัวเราต้องการวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ตัวเราเก่งขึ้นครับ เราก็สามารถมีนิสัยที่ดีขึ้นได้ สำหรับใครในที่นี้คิดว่าตัวเองสามารถทำได้ พิมพ์คำว่าทำได้มาให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมจ่าเนส สวัสดีครับ